วันนี้จะมาป้ายยา ทินโบนี่วิตามินซี gummy รสส้ม วิตามินซีห้าร้อยมิลลิกรัม
คินโบนี่ วิตามินซี gummy เยลลี่วิตามินซีรสส้ม หนึ่งกระปุกมีหกสิบชิ้น
หนึ่งกระปุกราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น รสส้มธรรมชาติอุดมไปด้วยวิตามินที่จำเป็นต่อการดูแลผิว วิตามินซีรูปหมีเจลลี่แบร์น่ากินมาก
Wow.
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะ
อือหือ อร่อยมากเลย รับประทานวันละสองชิ้นพร้อมอาหารนะคะ